คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปชมความงามอลังการของฉากประกอบการแสดงโขนและเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับโขนกันค่ะ ที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเกาะเกิดบางปะอินอยุธยา ไปค่ะ พาลูกไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เรื่องโขนนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่บางปะอินอยุธยานะคะ
ใช่
มาง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็พาพี่ออโต้กับน้องอะตอมมาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับประวัติแล้วก็โขนกันค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็พาไปดูข้างในกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ให้พี่โต้กับน้องอะตอมได้ว้าวบ้างนะคะ
ใช่
ไปนี่เลย
ตามมาเลย
สิ่งแรกที่เราจะเห็นนี่พี่ออโต้รู้จักเปล่าอันนี้อะไร บอกพี่ๆซิอันนี้อะไร
มาชานุกับหนุมานนะครับ
จ้าเอาโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนไปไอ้
มาเร็ว นะครับ เราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับนะ บัตรมี2ลายนะ นี่เลย มี2ลายนะครับ มา
โอเคไป
ไป
นะคะ ที่นี่ก็จะมีชั้นบนนะคะ ชั้นหนึ่งนะ มี2ชั้น ชั้นล่างก็เป็นจำหน่ายตั๋ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไป การแสดงก็จะอยู่ข้างบนนะคะไป
ใช่ ไปเลยลิฟต์
มาแล้วนี่นะคะ สิ่งแรกที่เราออกจากลิฟต์มาแล้วเราเจอก็คือนี่เลย
เป็น
ครุฑ
ครุฑที่เป็นนก
นะนี่เขามีเขียนไว้ นารายณ์ทรงสุบรรณพี่ออโต้นี่นะคะ
ครับ
โอ้โห ไป
ไป
สวยมากเลยไป ห้องแรกที่เราเข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องวิถีทัศน์นะคะมีวิดีโอให้เราดูอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ว้าวนี่เรียกว่าหัวโขน
นี่
แต่ว่าเดี๋ยวเราดูวิดีโอ
หัวโขน
พี่ก็จะให้เราดูวิดีโอก่อน
นะ
ว้าวสวยไหมคะ
นะคะจะเป็นฉากที่ใช้ในการแสดงจริงทั้งหมดค่ะ ซึ่งทางด้านขวามือจะเป็นเรือสำเภาหลวงลงกาใช้ในการแสดงตอนพิเภกสวามิภักดิ์นะคะ ซ้ายมือจะเป็นนางผีเสื้อสมุทรใช้ในการแสดงตอนศรีมันทาค่ะ แล้วก็ไปขึ้น
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
มาเคลื่อนที่ได้ด้วย
ว้าว นี่เคลื่อนได้ด้วยต้องดู ว้าว นี่ เห็นไหมยังเคลื่อนได้ด้วยสวยมากๆเลยอันนี้นะคะพี่เขาอธิบายให้เราฟังแล้วเมื่อกี้ว่าอันนี้คือฉากจริงในการแสดงโขนเลยนะคะเขาก็แสดงเสร็จนะก็เอามาเก็บไว้ที่นี่นะคะนี่เลยพี่โต้เห็นไหม อลังการมากเลยพี่โต้ดู
เคลื่อนที่ได้ด้วยอ่ะ
เคลื่อนที่ได้ด้วยใช่ค่ะ นี่และก็มีอันนี้รู้จักเปล่าน้องรู้จักเปล่า
เออ
นางอะไร นางพันธุรัตน์
โอ้
นี่เขาเรียกนางยักษ์พันธุรัตน์เห็นไหม ว้าวเห็นไหมคะ นี่ ขยิบมุมได้ด้วยอ่ะ เราเข้ามาอีกห้องนึงแล้วนะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ใช้เก็บเกี่ยวกับชุดการแสดงโขน่นะมาดูนี่สวยงามเขาก็จะ
ใช
ใช่นี่คือของจริงทั้งหมดนะคะที่พี่เขานำมาเก็บไว้ที่นี่นะคะมาดูความสวยงามสวยมาก นี่
เนี่ยวิธีการปักผ้าทอ
แล้วก็มีวิธีใช่
เว้ยมาดูสิ
วิธีว่าเขาปักยังไงทำยังไงเนี่ยเขาจะมาบอก
เขาก็ดึงแล้วเขาก็ฉุบ
ใช่
ก่อน ยังไงอ่ะ
นี่ไงสวยมากเลยนะคะนี่คือชุดจริงๆที่ใช้ในการแสดงเลยนะแบบวิจิตรมากแล้วก็ประณีตมากเลยค่ะ
อันนี้เครื่องแต่งกายหนุมาน
ต้องหนักมากด้วยนะ ใช่ชุดพระชุดนางนี่ยะ
ยักษ์ อันนี้หนุมาน
สวยมากๆลงมา
หนุมาน นี่ชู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 
อือฮึ
สวยห่างเลย
มาค่ะมาห้องต่อไปนะคะห้องนี้จะเก็บเกี่ยวกับพวกอาวุธใช่ไหมที่เราใช้นะเก็บฉากอุปกรณ์ในฉากที่ใช้ในการแสดงโขนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยบางห้องจะเป็นแอร์บางห้องก็จะไม่ได้ติดแอร์นะคะเพราะว่า
เดี๋ยวมันชื้น
เดี๋ยวอุปกรณ์ในการทำฉากโขนเนี่ยเขาจะชื้นเนาะเขาก็เลยไม่สามารถจะติดแอร์ได้ทั้งอาคารนะคะ
มันชื้น นี่พี่ต้องเจออะไรด้วยยุง
ยุง
มียุงด้วยเป็นโขนยุง
หัวยุง
ใช่
ตัวขำอะ
ไม่รู้นะแล้วมีนั่นแหละมีหางปลา
หางปลาด้วย นี่เรียกกระบองนี่เรียกผ้าขันแปลว่าดาบผ้าขันยาวดาบยาวแล้วก็ผ้าขันสั้นดาบสั้น
โอเค ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เก็บรวบรวมนะคะ หัวโขนต่างๆนะไหนพี่โต้ลองบอกให้คุณพ่อฟังที่การจัดเรียงหัวโขนเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้คุณพ่อฟัง
ก็คือตามยศนะครับ อันนี้วิธีการเรียนของเขานะครับ จะเป็นการ ตามยศนะครับ อันนี้ ยศน้อย น้อยนิด กลางกลางกลาง เยอะแล้ว เยอะมาก เยอะมากๆนะ
ก็คือเรียงจากน้อยไปหามากเรียงจากยศที่น้อยไปหายศที่มาก
ใช่ ว้าว มันขยับ
เขาขยับได้เห็นไหมคะ
มันขยับกลับได้ ขยับได้
มาแล้ว
ดูดิลองดูที่นะเก่งไหมคะ
บอกเลยนะคะว่าเดินมาเกือบจะครบแล้วนะคะ สวยมากๆนะ อยากให้ทุกคนนะคะได้มาเห็นกับตานะคะ กับความอลังการของที่นี่เลยค่ะ ฉากอลังการมากๆเลยนะคะ ไป
แม่ค่ะกับ
ก็วนครบหนึ่งรอบเรียบร้อยแล้วนะคะกับการมาเรียนรู้เรื่องโขนในวันนี้นะคะสนุก่มากๆเลยได้ความรู้แล้วก็ได้ความสวยงามวิจิตรการตาของ
ใช ใช่
ฉากการแสดงโขนนะ
อุ่นครับ
นี่นะก็จะมีพี่ๆนะคะ คอยให้ความรู้ด้วยนะพี่ออโต้นะ
ใช
อ่ยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องโขนเนี่ยพี่เขาก็
ก็ถาม
ใช่พี่เขาก็จะตอบเราได้หมดเลยค่ะ
ใช่
ชั้นที่สองนะที่เราสามารถจะเดินวนหนึ่งรอบนะคะ ก็
เยี่ยม
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบพอดี แล้วก็เป็นหนึ่งรอบที่มีความสุขมากๆด้วย
ใช
ชอบ่มากๆเลยนะคะ สัญญาว่าจะมาอีกหน้า
ใช
นะ โอ่เค เราก็คิดว่าเราคงจะต้องมากันอีกนะคะ
ใช่และพี่เขาก็บอกเราด้วยนะคะว่าวันเด็กค่าเข้าฟรีนะครับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ชอบห้อง
ที่อ้าปากฮะอ้าปากเมื่อกี้นะห้องสุดท้ายนะแต่แม่ชอบห้องก่อนหน้านั้น
นั่นแหละใช่
ที่มีช้างสามเสียนนะ แล้วก็น่านะ
อ่า
ชอบคนละฉากกันเพราะแม่คิดว่าตรงนั้นอลังการดีชอบตรงนั้นนะคะ
อ่าครับ
โอเค นะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ
ใช่ ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเรา AutoAtom TV ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ จะได้ไม่พลาดความสนุกนะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับคลิปนี้ส่วัสดีค่ะน้องตองสวัสดีค่ะ
ใช สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย